ไม่
ซิ sister จ๋า
อืม
ถ้าถ้าอยากให้เปลี่ยน ก็เอาเงินมาจ้ะ ไม่เปลี่ยนฟรีจ้ะ
ให้ไปแล้ว
ชุดละห้าหมื่น
ให้ไปแล้วได้ อยู่ไหนบอกเขามาดิ
ฮะ แต่ ว้าย ให้ให้ให้ brother ไปหาเหรอจ๊ะ
อืม
อ่ะชุดละห้าหมื่นนะแต่แต่แต่ตอนแรกหนูว่าหนูจะบวก แวต แต่หนูไม่เอา แวต แล้วก็ได้ห้าหมื่นชุดละห้าหมื่นนะจ๊ะ
ได้มาดิ
จ้าจ้าจ้าหนูรัก sister จ้า
โทโรจิตาโทโรจิตา
เดี๋ยวไปถามให้แป๊บนึง
ปกติมันจะต้องหนึ่ง โอ้วินี่ใช่ไหมจ๊ะ brother
ได้นาโนไวท์ด้วย
brother หนูนี่แล้วจ้ะ
หมดไปให้เล่นเลยไปด้วยคน
บนบนที่เราไปยังอ่ะ
เล่นแล้ว
lucky time เริ่มขอพร
มีเจ็ดจุดรูปนี่ด้วย
ยโซ่ป้อยโซ่
โชว์ดิ
กลับมาหน่อยจ้าเมื่อกี้ brother จะตีหนูแล้วนี่ กลับกลับกลับมาหน่อยจ้า
คือให้ไปล้านหนึ่งเปลี่ยนได้ยี่สิบชุด ชุดละห้าหมื่นใช่ไหม
sister บอกว่าให้มาเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้าน
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเปลี่ยน
ไม่เห็น brother บอกกับหนูเลย
เปลี่ยนได้ยี่สิบชุด ให้เขาไปเปลี่ยน เอาไว้เปลี่ยนไง ชุดละห้าหมื่นก็ไม่ได้บอกเดี๋ยวว่าจะให้แค่จ้างให้แค่หนึ่งชุด บอกว่าชุดละห้าหมื่นใช่ไหม
ไม่ใช่แต่แต่แต่เดี๋ยว sister กลับมาก่อนนะ โอเคไหมจ๊ะ
เออเนี่ย
จ้าจ้า ได้จ้ะอย่าอย่าอย่าเพิ่งลงมานะ
ไม่ใช่ไปขายออนไลน์ให้
อ้าวพอ เห็นไหมใคร
มี sister หรือเปล่าลงมาหน่อยจ้า
ไม่
ลงลงมาหน่อยจ้า
ขอพรอยู่
ขอได้จ้า พีเตอร์เสร็จยัง
สามสิบวิ
ได้จ้ะ
ขอตั้งนานกูได้โก ได้ทอง
พีเตอร์ไปเลยจ้า
ไปไหนอ่ะ
นั่นไงไปตรงนู้น
ให้มันทำไมครับตั้งเยอะ
เปลี่ยนชุดเนี่ยครับ ปิ้งไก่บอกว่า จ้างเปลี่ยนชุดชุดละห้าหมื่น ก็เปลี่ยนไป ยี่สิบชุด หนึ่งล้านก็เอาไว้เปลี่ยน คุณอยากเปลี่ยนเมื่อไหร่คุณก็เปลี่ยนอ่ะ
อืม
ชุดปิ้งไก่บอกแค่ว่าชุดละห้าหมื่นไม่ได้บอกว่า ให้แค่ชุดเดียว
งั้นผมคิดคุณล้านหนึ่งชุดเดียว แต่ข้อแม้คือ คุณต้องเลือกชุดด้วยผม
มีข้อแม้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับล้านหนึ่งมันต้องเยอะไง ผมผมไม่เอาเงินใครฟรีๆล้านหนึ่งหรอก
ก็ให้ไปเปลี่ยนชุดไงก็คุณ ยืนยันขนาดนั้นว่า
กระซิบทำไมครับกลัวใครได้ยินเหรอ ไม่เห็นต้องกลัวใครได้ยินเลยครับ
ได้คุยกับผู้ชายเลยนะเว้ย
ยืนใกล้ผมได้ไงเนี่ย
ตะโกนด้วยนะคะ ได้ยินไหมคะ อ้าว ไปตามไปสิวิ่งไก่
ซิสเตอร์ไปขึ้นดิ
เจ็ดสิบวิอ่ะ
ไม่เอา
ซิสเตอร์ไปจ้า
ดื้อเกิน
ใช่ไหม อืม
ใครอ่ะซิสเตอร์เหรอ
อืม
ซิสเตอร์ซิสเตอร์หนูขอยืมรถหน่อยดิ หนูหนูจะเอาไปรับบัตรประกันอาวุธอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูรบกวนซิสเตอร์ไปกับ brother หน่อยนะหนูจะไปเอาบัตรประกันอาวุธ
แล้วจะใช้แล้วเจจะใช้รถคันไหนวิ่งไก่คันนี้เขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้น
โอ้โหซิสเตอร์จ๋าแล้ว แต่แต่ไม่จ้าก็หนูเห็นว่ารถซิสเตอร์ไวที่สุดหนูก็จะพยายามไปกลับให้ไวที่สุดจ้ะเล
เดี๋ยวไปเอา ประมูลมาให้นะ
เบลทะเลทราย
เอารถประมูลไหม
ไม่เอาไม่เอาประมูลซิสเตอร์จ๋า
ไปนะ
หนูเข็ดแล้วจ้ะหนูไหว้ละนะ หนูไปเอาบัตรประกันอาวุธก่อน brother จ๋าหนูไปเอาบัตรประกันอาวุธก่อนนะจ๊ะ
อืม
รัก brother จ้า
ไปไหนครับ
ไปเปลี่ยนชุด
เชิญนำเลยครับ ข้ามทางม้าลายไม่ได้แล้วครับ
อืม ไม่เห็นทางม้าลายด้วยซ้ำค่ะ อยู่ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้คือทางม้าลายเหรอ อืม วิ่ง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 
ชี้อะไรครับ
มันสีแดงอะค่ะ บอกว่าให้หยุด <laughs>
ร้านอยู่แถวนี้เหรอ
เริ่ม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
ไม่เห็นมีทางเข้าเลยครับ
ไม่ใช่ อันนั้นก็ไม่ใช่ค่ะ
พี่พีจะแต่งให้เป็นพระเอกเลยไง
พี่จะเป็นพระเอกซีรีส์เหรอ จีบใครเนี่ยแต่งตัวดีอย่างเงี้ย
เคสเคส
จะถึงแล้วยังครับ
ใกล้แล้วครับอยู่ข้างหน้า นี่ครับในร้านเนี่ย
ผมเลือกไม่เป็นหรอกนะชุดอะ
เลือกไปเลยครับ เอาแบบที่ตัวเองชอบอ่ะ
งั้นผมไม่ซื้อแล้วกัน
เอ้า เราเข้าไปได้ไหมอ่ะ คุณเราเข้าไปได้ไหมอ่ะ ถ้าสมมติว่า
ผมไม่ถอดเสื้อให้คุณดูหรอก
คุณ
ไม่ต้องห่วงครับ
งั้น งั้นเดี๋ยวเราหันหลังแล้วคุณก็บอกให้เราหันหน้ามาดูได้ไหม เราทำแบบนี้ เดี๋ยวคุณก็ ถ้าเราหันหลังได้คุณก็บอกให้เราหันหลังไปดูนะ
แขนยาวแบบนี้ได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะมันน่าจะเป็นของหน่วยงาน ไม่ไม่ไม่ดีค่ะไม่ดี อันนี้มันเป็นของหน่วยงานหนึ่งค่ะ น่าจะใส่ไม่ได้
ทำไมครับ
มันเป็นของหน่วยงานนะคะ พี่ชาวี
อันนี้เหรอครับ
อันไหน อันนี้เป็นของตำรวจค่ะ ใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
ผมไม่อยากเลือกแล้วอะ
อ้าว ไม่ก็ลอง จิ้มจิ้มดู ใส่เถอะนาอากาศมันหนาว
ผมได้แล้วครับ
ก็ <laughs> ก็โอเคถ้าคุณโอเค ไป หนีจากป้ามาเจออะไรเนี่ย มันเหมือนป้าเลยเหรอ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ ไม่ ภาพ ภาพในอดีตมัน flashback กลับขึ้นมา ตอนป๊าเปลี่ยนชุดนี้ตอนจะไป เต้ เต้
ชุดนี้เหรอครับ
อืมก็ ก็โอเคนะคะมันก็ดู ไทยๆดีนะ
มึง มึงมาด่วนเลย กูว่าเริ่มไม่ใช่ละ
<laughs> พี่เทสไปไหนอ่ะ ฮัลโหลพี่เทพไปไหนอะ
ไม่แน่ใจ มีใครอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหล
พี่ เออหลับกันวะเนี่ย
เอ้ยฮัลโหลครับอุ้ย
ไม่รับไม่รับไม่รับ